แจกเงินคนพิการเพิ่มรายละ 1,000 บาท พักจ่ายหนี้ 1 ปี ฝ่าวิกฤตโควิด -19 นางสาวรัชดา ธนาดิเรกนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ระบุว่าคุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ได้ประชุมคณะกรรมการถึงมาตรการการช่วยเหลือผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ประชุมจึงเห็นชอบ 4 มาตรการในการช่วยเหลือได้แก่ มาตรการที่ 1 การจ่ายเงินเยียวยาผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการกว่า 2 ล้านคนทั่วประเทศ รายละ 1,000 บาท เพิ่มเติมจากเบี้ยพิการที่จะเข้าในทุกเดือนอยู่แล้ว โดยใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พร้อมประสานกรมบัญชีกลาง เพื่อให้โอนเงินตรงเข้าบัญชีในเดือนเมษายนนี้ มาตรการที่ 2 พักชำระหนี้คนพิการที่กู้เงินจากกองทุนเป็นระยะเวลา 1 ปี นับจากเมษายนมีจำนวนลูกหนี้จำนวน 134,000 คนนะครับ มูลค่าหนี้กว่า 3,800 ล้านบาท มาตรการที่ 3 นะครับ เสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ทบทวนมติในการเพิ่มเบี้ยผู้พิการแก่ผู้ที่มีบัตรผู้พิการทั่วประเทศไทย 2 ล้านคนนะครับ แม้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และข้อที่ 4 นะครับ ที่จะช่วยนะครับ ให้อนุกรรมการปรับระเบียบการกู้เงินกองทุนนะครับ ให้ผู้พิการได้รายละ 10,000 บาท โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ไม่มีดอกเบี้ย ระยะเวลาปลดการชำระหนี้ 1 ปี วงเงิน 2,000 ล้านบาท เปิดปฏิทิน บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำเดือนเมษายน ได้รับเงินวันไหนบ้างมาดูกันเลยครับสำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนนะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ ทางรัฐบาลจะโอนเงินช่วยเหลือในด้านใดบ้าง มาดูกันตามปฏิทินเลย วันที่ 1 เมษายนนะครับ 2563 ผู้มีสิทธิ์รับเงินนะครับ จะได้รับคนละ 200 ถึง 300 บาทนะครับ ต่อเดือน แต่ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ เงินในส่วนนี้จะเป็นเงินที่ใช้สำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ตามร้านธงฟ้าประชารัฐ ซึ่งจะมีมาทุกเดือนเลยนะครับ 200 บาทสำหรับผู้ที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปี และ 300 บาทนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีครับ ถัดมารายการที่ 2 ค่ารถโดยสารสาธารณะนะครับ จะแบ่งเป็นค่ารถโดยสารรถเมล์นะครับ รถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือนนะครับ ใช้ชำระผ่านโดย ช่องทาง e-ticket นะครับ ถัดมาจะเป็นค่าโดยสาร รถบขส.อีก500 บาทต่อเดือนครับ สุดท้ายจะเป็นค่าโดยสารรถไฟนะครับ500 บาทต่อเดือน วันถัดมานะครับคือวันที่ 15 เมษายน 2563 นะครับ จะเป็นรายการการคืนเงินภาษี 5% นะครับหรือ VAT 5% นั่นเองครับ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เติมเงินเข้าบัตรนะครับแล้วใช้เงิน จากบัตรนะครับรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับผ่านเครื่อง EDC ที่มีการเชื่อมต่อระบบ POS นะครับ ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2562 ไปจนถึง 30 กันยายน 2563 นะครับรัฐบาลจะคืนเงินภาษี VAT 5% ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเงินส่วนนี้นะครับสามารถนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับหรือรูดซื้อของนะครับตามร้านธงฟ้า และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ โดยผู้มีสิทธิ์ ได้รับเงินเป็นผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรนะครับแล้วใช้จ่ายเพื่อซื้อของในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับจึงจะได้รับเงินคืนภาษี VAT 5% เข้าบัตรตามยอดที่ใช้จ่ายเช่นซื้อของผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ ด้วยเงิน 100 บาทนะครับก็จะได้คืนในเดือนถัดไป 5 บาทนะครับ ซึ่งสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับจากตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยโดยใช้บัตร ATM ของธนาคารกรุงไทยนะครับ และเงินในส่วนนี้จะต้องไม่เกิน 500 บาทต่อเดือนนะครับที่จะมีการคืนให้ ถัดมานะครับจะเป็นวันที่ 18 เมษายน ปี 2563 นะครับ ส่วนที่ 1 จะเป็นค่าน้ำประปานะครับจ่าย ให้ไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับ ต่ออายุให้จากมาตรการเดิมโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนนะครับต่อครัวเรือนตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 นะครับไปจนถึงเดือนกันยายน 2563 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 11 เดือนครับ ผู้มีสิทธิ์รับเงินนะครับ ได้แก่ครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ 100 บาทและได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นค่าไฟฟ้านะครับจ่ายไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับเป็นการต่ออายุมาตรการเช่นเดิมครับเหมือนด้านบนนะครับก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม 62 ไปจนถึงเดือนกันยายน 63 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 11 เดือนนะครับผู้ได้รับสิทธิ์นะครับได้แก่ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับและได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับหากยังไม่เคยลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากผู้รับสิทธิ์มีจำนวนมากนะครับอาจทำให้แต่ละคนได้รับเงิน ในเวลาที่ไม่เท่ากันนะครับกระทรวงการคลังเคาะ 4 อาชีพได้เงิน 5,000 บาทอย่างแน่นอน กระทรวงการคลังนะครับออกมาเปิดเผยนะครับว่า4อาชีพนั้นจะได้รับเงิน 5,000 บาท จะมีอาชีพไหนบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับและล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนมากถึง 23 ล้านคนแล้ว นายลวรณแสงสนิทนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่าขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนผ่าน www.เราไม่ทิ้งกัน.com นะครับล่าสุดมีมากถึง 23.4 ล้านคนนะครับโดยกระทรวงการคลังนั้นจะเร่งตรวจสอบข้อมูลนะครับเพื่อส่ง SMS แจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์มือถือที่ได้ลงทะเบียนไว้ผ่าน ว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่นะครับโดยอย่างเร็วที่สุดคือ 7 วันทำการนะครับ ทั้งนี้นะครับกระทรวงการคลังแจ้งว่าผู้ที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทอย่างแน่นอนมีอยู่ 4 อาชีพนะครับคือ 1. มัคคุเทศก์ 2. คนขับรถแท็กซี่ 3. ผู้ค้าสลาก 4. วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับส่วนอาชีพอื่นๆอยู่ระหว่างการตรวจสอบและคัดกรองนะครับซึ่งจะมีการเผยแพร่อีกต่อไปนะครับ ขณะที่กลุ่มอาชีพที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทคือผู้ที่ได้รับ ผลกระทบจนทำให้ต้องทำงานที่บ้านนะครับแต่ยังได้เงินเดือนครบนะครับกลุ่มที่ยังทำงานยังได้รับเงินเดือนครบเหมือนเดิมก็จะไม่ได้กลุ่มที่ตกงานไปเป็นปีหรือตกงานมานานก็ไม่มีสิทธิ์นะครับรวมถึงกลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ปิดมาก่อนในช่วงที่เกิดโรคระบาดโควิด -19 ก็จะไม่ได้รับเงิน ในการช่วยเหลือนะครับ นายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ยืนยันว่าทางกระทรวงการคลังนะครับจะเร่งกระบวนการการตรวจสอบข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ อย่างเร็วที่สุดนะครับตามที่ได้กำหนดไว้คือ 7 วันทำการ และจะส่ง เงินนะครับให้ถึงมือผู้เดือดร้อนนะครับ ที่ผ่านเกณฑ์โดยเร็วที่สุดสำหรับกรณีที่มีผู้ลงทะเบียนบางรายมีความคลาดเคลื่อนใน ข้อมูลนะครับในการลงทะเบียนโดยจะมีเจ้าหน้าที่ นะครับลงพื้นที่เพื่อติดตามข้อเท็จจริง ว่ามีความจริงมากน้อยเพียงใดนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้ครับ